สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการทำธุรกรรมนะครับในการโอนเงินข้าม Exchange หรือว่าโอนเหรียญ crypto นะครับข้าม Exchange นั่นเองนะครับก็จะเป็นปัญหาที่เพื่อนๆมือใหม่หลายคนนะครับมักจะเจอปัญหาที่ผมเจอเหมือนกันตอนที่เข้ามาตลาดใหม่ๆนะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการโอนเงินนะครับเพราะว่าเวลาจะโอนเงินเนี่ยนะครับมันจะมีให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Network หรือว่าพวก tax ต่างๆนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องไปพึ่งพาคลิปคนอื่น แล้วก็ดูเขาทำแล้วก็ทำตามอะไรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาทำเป็นคลิปสอนละกันนะครับ สอนเป็นหลักการเลยนะครับประมาณ 2-3 ข้อนะครับ2-3 สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ 3 ข้อที่ผมจะมาพูดนี้นะครับ เราสามารถโอนเงินได้อย่างมั่นใจ แล้วก็เงินเข้าแน่นอนนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดคลิปคนอื่น แล้วก็ทำตามแล้วนั่นเองนะครับโอเค จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ Exchange ที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างในวิดีโอนี้นะครับ จะเป็น Binance นะครับ แล้วก็ตัวของ Bitkub นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ อันนี้พื้นฐานที่เราต้องรู้อยู่แล้วก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะโอนเหรียญ โอนเงินจากที่ไหนไปที่ไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะถอนเหรียญนะครับจาก Bitkub นะครับเพื่อเอามาเข้าที่ Binance นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องมาเลือกเมนูในการฝากเงินรับเงินให้ถูกก่อนนะครับ อย่างเช่นผมจะโอนออกจาก Bitkub เนี่ยผมก็ต้องมาเลือกเป็นถอนเหรียญตัวนี้แล้วก็ใน Binance เนี่ยนะครับผมก็ต้องมาเลือกเป็น Deposit Crypto นะครับหรือว่าฝาก Crypto นั่นเองนะครับเพราะว่าผมจะโอนแล้วก็เอามาฝากเข้า Binance นะครับทีนี้นะครับ3สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้นะครับในการทำธุรกรรมเนี่ยข้อที่ 1 เลยนะครับก็คือ coin ต้นทางกับปลายทางเนี่ยนะครับเราต้องเลือก coin ให้เหมือนกันตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยนะผมอยากจะถอน USDT นะครับจาก Bitkub มาแล้วกันเนาะนะครับ ตอนนี้ Bitkub ต้นทางเนี่ยผมเลือกเป็น USDT เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยปลายทางในการรับนะครับผมก็ ต้องมาเลือกเป็น USDT ด้วย นะครับเมื่อ coin ต้นทางกับปลายทางตรงกันแล้วนะครับต่อมาข้อ2นะครับ Network ก็ต้องตรงกันเหมือนกันนะครับ Network ต้นทางกับปลายทางเนี่ยก็ต้องเลือก Network ให้เหมือนกัน ทีนี้นะครับในการเลือก Network เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะมีให้เราเลือก Network ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น Bitkub เนี่ยที่เราจะถอนออกมันจะมีให้เราเลือกเป็น Ethereum นะครับนี่แล้วก็ BNB Smart Chain ใช่ไหมครับ2ตัวนี้ นะครับทีนี้เราก็กลับมาดูที่ Binance นะครับBinance เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่น AVAX Chain นะครับ Polygon หรือว่า Tron Solana พวกนี้นะครับทีนี้เราเลือกยังไงครับซึ่งอย่างที่เราเขียนที่ผมบอกตรงนี้ก็คือว่า Network ต้นทางกับปลายทางเนี่ยให้เลือกเหมือนกันนะครับก็คือตอนนี้นะฮะ Bitkub เนี่ยมันมีแค่ 2 ตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยใน Binance นะครับเราจะไม่สามารถเลือกอย่างอื่นได้เลยนะครับนอกจาก 2 ตัวที่มันมีใน Bitkub ก็คือตัวของBinance BNB Smart Chain นะครับแล้วก็ Ethereum Chain นั่นเองนะครับตัวอื่นเนี่ยตัดทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงกันละ นะครับทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าโอเคเนี่ยครับตัวของ Network ที่เขาให้เราเลือกเนี่ยมี 2 ตัวนี้นะครับเราจะเลือกตัวไหนนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยในการโอนเงินนะครับเรามักจะดูในเรื่องของค่าธรรมเนียมมากกว่านะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างเช่น Ethereum เนี่ยค่าธรรมเนียม 10 USDT เนี่ยคือมันแพงมากๆนะครับเขาไม่ค่อยใช้กัน นะครับเขาก็จะมาใช้ตัวของ BSC ตัวนี้นะครับก็คือค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.8 USDT นะครับอย่างเช่นต้นทางเนี่ยผมเลือก Network นะครับเป็น BSC ละกันนะครับฉะนั้นปลายทางนะครับผมก็ต้องมาเลือกเป็น BSC ด้วยตัวนี้ นะครับเพื่อให้ต้นทางกับปลายทางเนี่ย Network ในการโอนเนี่ยมันตรงกันนั่นเองนะครับเมื่อเราเลือก Network เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี address โชว์ขึ้นมานะครับสามารถ copy ตัวนี้มานะครับcopy address ปลายทางมานะครับแล้วก็เอามาวางข้างบนนี้ นะครับสามารถกดวางได้เลยนะครับโอเคซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทำไมต้อง copy address ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยให้เรามองภาพเหมือนธนาคารนะครับอย่างเช่นเราจะโอนเงินไปหาเพื่อนนะครับไปหานาย A อะไรเงี้ยนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องมีเนี่ยก็คือจะเป็นในตัวของเลขบัญชีใช่ไหมครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนเลขบัญชีนะครับเราจะโอนเงินจาก Bitkub เนี่ยไปที่ Binance นะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนเลขบัญชีปลายทางที่เราต้องโอนเข้ามานะครับเราต้อง copy มานะครับแล้วก็เอามาวางตัวนี้นะครับเพื่อ โอนเงินไปยังปลายทางตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับเมื่อเราเลือกเหรียญมันตรงกันแล้วนะครับ network ต้นทางนะครับกับปลายทางเนี่ยเหมือนกันแล้วนะครับข้อที่ 3 ก็คือให้เรามาเช็ค address ให้ถูกต้องนะครับถามว่าทำไมตรงนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เพราะว่าตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีไวรัสหรือว่า malware ฝังอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะเปลี่ยน address เป็น address ของแฮกเกอร์พวกนี้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเช็ค address นะครับที่เรา copy มาวางให้เหมือนกันด้วยนะครับอาจจะเช็คแค่ 5 ตัวหน้านะครับแล้วก็ 5 ตัวท้ายก็พอละนะฮะว่ามันตรงกันไหมถ้าเกิดมันตรงเนี่ยก็โอเคนะครับสามารถกรอกข้อมูลจำนวนเงินนะครับแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับที่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับแต่ว่าเป็นคอนเซปต์ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะโอนจาก FTX ไปที่ OKX หรือว่าโอนจาก KuCoin มายัง Binance อะไรพวกนี้นะครับสามารถใช้หลักการพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแค่นี้แหละถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้นะครับเราสามารถทำธุรกรรมด้วยตัวเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปดูคลิปของคนอื่นแล้วก็ทำตามนะครับแค่รู้ 3 ข้อนี้นะครับอันนี้ก็ลองไปกดดูได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่จริงๆนะครับลองเลือกโอนขั้นต่ำก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเงินเข้าเนี่ยค่อยโอนยอดใหญ่ก็ได้นะครับแล้วก็แถมให้อีกนิดนึงนะครับมันจะมีบางเหรียญนะฮะบางเหรียญเนี่ยมันจะเป็นตัวของ address sharing นะครับจะเป็น sharing address นะครับก็คือว่ามันจะมี ตัวของ destination tag ด้วยนะครับอย่างเช่น XRP ใน Bitkub เนี่ยมันจะมีให้เรากรอกตัวของ destination tag ตัวนี้นะครับหรือว่าเรียกย่อๆก็คือเป็น memo นั่นเอง นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับบางครั้งนะครับมันจะมีให้เรากรอกนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นตัวผมเลือกเป็น Bitkub เป็น XRP เนี่ยปลายทางผมก็ต้องเลือกมาเป็น XRP ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก Network นะครับ Bitkub เนี่ยมันมีแค่ XRP Network นะครับปลายทางผมก็ต้องมาเลือกแค่ XRP ตัวอื่นเลือกไม่ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันมีให้กรอกนะครับปกติแล้วนะครับปลายทางมันก็จะมีเลข Memo ให้เรา Copy เหมือนกัน นะครับเราสามารถ Copy Memo ตัวนี้นะครับนี่ Memo ตัวนี้หรือว่า Destination Tag ตัวนี้นะครับมาวางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ผู้รับ address เหมือนกันนะครับมา Copy ข้างบนตรงนี้ แล้วก็สามารถเอามาวางได้เลยนะครับแล้วก็กรอกจำนวนเหรียญแล้วก็ถอนได้เลย มีแค่นี้นะครับหลักๆที่เราจะเจอในการโอนเงิน หรือว่าทำธุรกรรมในการถอนเงินนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับอันนี้แถมให้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในการทำธุรกรรมนะครับเราจะไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะครับในเรื่องของ memo พวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเจอเนี่ยก็ให้ทำแบบนี้นะครับมาดูที่ปลายทางนะครับว่า memo ของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับ Copy มาวางได้เลย นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองไปดูนะครับลองไปใช้งานดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มั่นใจอีกนะครับก็ลองทำตามที่ผมบอกเนาะ3ข้อนี้นะครับแล้วก็ลองถอนขั้นต่ำก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าขั้นต่ำมันเข้าเนี่ยค่อยโอนยอดที่ใหญ่ๆก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับฝากกดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตในครั้งหน้านั่นเองนะครับโอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ